สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามอาจารย์มาตลอดนะคะอันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์รายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะปีนี้ก็อาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงพ้นจากโรคระบาดและก็ภัยพิบัติต่างๆนะคะแล้วก็ ขอให้พยุงตัวค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะแล้วก็ยังไงอาจารย์ ก็ต้องฝากติดตามช่องใหม่ของอาจารย์ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปการพยากรณ์กันเลยค่ะ ชาวราศีกุมนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกไพ่ให้สามใบนะคะ เดี๋ยวดูว่าชาว ลัคนาราศีกุมได้ไพ่อะไร สองสำรับนี้สับให้แล้วจะ ปีนี้จะใช้แค่สามสำรับนะคะเอ้ยไม่เออใช่ใช้สามสำรับสำรับละหนึ่งใบนะ ดูซิว่าชาวกุมจะเฮงไหม โอ้หลายราศีจังเลยอ่ะ ได้ไพ่พระพิฆเนศ ชาวกุมนะคะไพ่ของตัวเองคือพระศิวะมหาเทพนะอันนี้ อันนี้ก็มีความโชคดีอีกแล้วเบอร์ยี่สิบหกเป็นเศียรพ่อพิฆเนศนะแต่อาจารย์ให้ความหมายว่าเป็นธาตุไฟนะคะ แล้วอันนี้เบอร์ที่ร้อยสองเป็นปู่ศรีสุทโธ นะคะ พญาศรีสุทโธ เอ่องั้นอาจารย์ตีความหมายไพ่ทั้งสามใบนี้มีความโชคดีอยู่ในตัว ชาวลัคนาราศีกุมนะมีความรู้ที่เต็มเออไม่ใช่เออกุมกุมขอโทษอ่ากุมนะคะมีความรู้ความสามารถนะอยู่ในตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้นอยู่กับว่าจะดึงออกมาใช้ในช่วงเวลาไหนของชีวิตเท่านั้น เอ่อแล้วก็จะมีความโชคดีเกิดขึ้น อย่างไม่น่าเชื่อในเรื่องบางเรื่องนะคะ จะมีความโชคดีในสิ่งที่แบบเหมือนกับว่าตัวเองรอคอยตัวเองคาดหวังไว้ตัวเองปูทางไว้ตัวเอง เอ่อวาดฝันเอาไว้คือจะได้ตามนั้นเลย แต่มีข้อแม้ว่า อารมณ์ บอกเลยในเรื่องของอารมณ์นะคะคุณได้พระพิฆเนศเนี่ยธาตุไฟเนี่ยคุณมีความโชคดีที่อาจารย์บอกมาเมื่อกี้นี่แหละคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะอย่างที่คุณปูไว้เลย แต่ธาตุเนี้ยจะทำให้คุณน่ะ เอ่อพังด้วยแบบอารมณ์ ด้วยอะไรของคุณน่ะที่คุณแบบมีอารมณ์ฉุนเฉียวคุณแบบเหมือนเป็นพระเพลิงมาเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันจะทำให้ชาวลัคนากุมอ่ะ เอ่ออาจจะพลาดในสิ่งที่คุณจะต้องได้แต่จริงตามเกณฑ์ชะตาดวงคุณได้นะแต่บางทีอ่ะเอ่อกุมก็จะแบบเหมือนลึกๆก็จะมีเรื่องของเอ่อพระราหูอ่ะซ่อนอยู่ข้างในอยู่แล้วเป็นทุนนะแล้วก็มาบวกกับเศียรอันเนี้ยคือเป็นธาตุไฟด้วยมันพร้อมรบอยู่เสมอเลยอ่ะไม่ว่ากับใครกูจะฟาดฟันมันให้ตายทุกทุกคนอะไรประมาณนี้คือแบบว่า เปิดหน้ามาแบบดูมาแล้วแบบไม่ไม่ถูกชะตาแบบซัดเลยดีกว่าไหมอะไรประมาณเนี้ยคือชาวกุมจะเกิดแบบปะทุปะทุปะทุเหมือนภูเขาไฟจะระเบิดแบบนี้เกือบทุกเรื่องแต่ถามว่ามีโชคมีลาภมีทุกอย่างที่ที่หวังไว้ไหมมีมันสำเร็จแน่นอนแต่ไอตัวนี้แหละ ความสำเร็จเนี่ยแหละ แล้วมันก็จะมีจุดบอดเนี่ยเรื่องอารมณ์เรื่องอารมณ์ใจร้อนอารมณ์ปะทุภูเขาไฟมันระเบิดข้างในคุๆอยู่เนี่ยมันจะทำให้คุณน่ะไม่สำเร็จมันมีแค่จุดบอดแค่เรื่องนี้นิดเดียวนั่นแหละซ่อนอยู่ แค่นั้นเองนะคะถ้าคุณขจัดลงไปได้นะวิธีการก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา ถ้าคุณนั่งสมาธินะคุณจะแตกฉานเร็วเร็วกว่าคนอื่นด้วยนะชาวกุมอะนะแล้วมันจะทำให้อารมณ์คุณเบา เหมือนสมาธิที่คุณทำเนี่ยมันจะเย็นใช่ไหมมันจะไปดับภูเขาไฟที่อยู่ในอกคุณอะ ให้มันมอดลงค่อยๆมอดค่อยๆดับดับดับแล้วทีเนี้ยกิจการงานหน้าที่คือทุกอย่างคุณจะได้หมดเลย ยกเว้นเนี่ยปีเนี้ยเรื่องอารมณ์ความฉุนเฉียวทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเบาๆนะคุณสังเกตดูดูดู ดูในเสียงดูตาที่แบบแข็งกร้าวอยู่ตลอดเวลาเลย คือพูดง่ายๆพร้อมรบอ่ะ พร้อมรบตลอดเวลาเลยไม่ว่ากับคู่ของตัวเองก็เป็นนะ นะเพราะฉะนั้นก็คือว่าคือให้ดับอารมณ์ด้วยการนั่งสมาธิอะนะนี่คือวิธีการแล้วก็สิ่งที่คุณหวังจะได้หมดเลยนะให้คุณขอโชคคุณจะมีโชคนะจับเนี่ยคุณได้เศียรปู่ศรีสุโธนะคะเนี่ย โชคลาภมรดกเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณวางไว้กิจการคุณจะเจริญรุ่งเรืองถึงแม้ว่ามันจะมีเหตุมีเรื่องไม่ราบรื่นเกี่ยวกับลูกน้องบริวารอะไรต่างๆทำให้ปวดหัวก็แล้วแต่เหอะมันเป็นเรื่องจุกจิกหยุมหยิมแต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากนะให้ขอพรศรีปู่ศรีสุโธไว้นะคะเพราะว่าปู่จะบันดาลโชคลาภแก้วแหวนเงินทองให้คุณเพราะว่าเกณฑ์ชะตาปีนี้ของชาวเอ่อกุมเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังหมดทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างเลยทั้งในเรื่องครอบครัวนะเอ่อแล้วก็ในเรื่องธุรกิจที่คุณคาดหวังไว้คุณประสบความสำเร็จได้ด้วยปัญญาของคุณเองด้วยความรู้ที่คุณสะสมมานะคะคุณได้แน่นอนแต่ว่าดับเรื่องอารมณ์ซะอารมณ์จะเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณเฟลทุกอย่าง นะคะ ถ้าคุณใจเย็นน่ะอะไรคุณก็ทำได้หมดนะ อันนี้คือเป็นคำพูดยืมมานะเป็นของครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยพูดไว้นะคะขอยืมท่านมาใช้ นะคือให้ทำทำแบบนี้เป็นการดับอารมณ์แล้วก็ให้ภาวนาอยู่ตลอดเวลานะคะในส่วนของเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงเงินมีอยู่แล้วมีเงินมีทุนมีทุกอย่างรออยู่แล้วยกเว้นว่าคุณจะสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่คุณมีโอกาสที่จะได้ริเริ่ม ทำ ธุรกิจใหม่ๆทำนวัตกรรมใหม่ๆหรือมีไอเดียอะไรใหม่ๆที่คือจะสร้างเงินสร้างงานมา คุณมีโอกาสอย่างมากแล้วก็ ให้ชาวกุมก็คือ ระวังเรื่องคู่นิดนึงนะคะเพราะว่าอืม <coughs> อาจจะมีคนเข้ามานะคะอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาหรืออะไรประมาณนี้คือถ้าเราไม่ไปเกาะแกะไม่ไปยุ่งวุ่นวายไม่ไปอะไรกับเขาคือทุกอย่างจบนะคะนะทุกอย่างก็คือจะไม่เกิดประเด็นไม่เกิดเรื่อง ขึ้นมาแค่นั้นเองนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีคนมาชอบคุณแหละเพราะว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะแต่ว่า ดูจากในไพ่เนี้ย คุณก็ยังมั่นคงกับคู่ของตัวเองนะยังไม่แบบว่านอกนอกนอกอะไรนะนอกใจอ่ะยังไม่นอกใจนอกรียังไม่ผิดศีลแค่แบบดูดูเฉยๆว่าเออเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่า ยังไม่มีการนอกใจเกิดขึ้นแค่อาจจะรู้สึกดีๆรู้สึกคุยแล้วรู้สึกดีๆแค่นั้นนะคะแต่อันนี้ก็คืออย่าพยายามผิดศีลนะเพราะว่าเนี่ยจิตใจก็ปะทุปะทุอยู่ข้างในอยู่แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาก็จะมีปัญหากับเรื่องคู่ของตัวเองนะคะก็คือให้วางตัวดีๆนะในเรื่องนี้ นะคะเรื่องงานเรื่องเงินนี่คือโอเคนะคุณได้คุณประสบความสำเร็จหมดนะคะเอ่อให้ให้ชาวกุมระวังเรื่อง เอ่อ ความดันความดันปวดหัวตาลายในตาพร่ามัวอะไรพวกนี้คือให้ระวังนะคะมันจะเกิดมาจากเรื่องอารมณ์ของคุณนั่นแหละทำให้คุณเป็นนะแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหัวเนี่ย เรื่องเรื่องหัวจนมาถึงคอบ่าเนี่ยก็คือว่าจะเกิดโรคบางอย่างที่คุณไม่เคยเป็นเกิดขึ้นอาจจะเกิดแบบว่า เออเป็นภูมิแพ้เป็นเป็นเป็นอะไรอ่ะเกิดขึ้นอ่ะในจมูกในนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้มันจะเป็นสักอย่างหนึ่งนะในปีหกสี่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะหายได้ตอนท้ายๆปีจะทุเลานะคะยังไงก็ขอฝากคลิปของอาจารย์กับช่องใหม่ของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะรบกวนกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ด้วยส่วนใครอยากที่จะมาดูดวงส่วนตัวเจาะลึกก็ติดต่อน้องแอดมินเข้ามาได้นะคะถ้าบุญสัมพันธ์กันอาจารย์ก็จะช่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ